ผัดไก่ครับตำเครื่องครับผม พริกกระเทียม ข่าตะไคร้ผัดไก่กับเจียวไข่ครับผม จากจากเชฟตองครับผมไข่รสเด็ดนะครับ นี่ไข่ลอยฟ้านะครับเอ้ยโอ้น่ากินไหมครับ ใส่เครื่องครับผม เครื่องพริกข่าตะไคร้อะไรอยู่ ก้นตูดครกครับโอ้โหตำจนครกแตกนะครับ ตำเครื่องนะครับผัดไก่ครับตำเครื่องครับผมกระเทียม ข่าตะไคร้ นี่นะครับตำยอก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 เลยครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้เบน bkk ครับเป็นตากล้องเองนะครับ นี่นะครับมีผัดไก่นะครับผัดไก่กับเจียวไข่ครับผม จากจากเชฟตองครับผม ชูสองนิ้วหน่อยครับ นี่ ตีไข่ครับตีไข่ใส่ผงชูรสนะครับ
นัวผงนัว
ผงนัว
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
นี่นะครับตอนเที่ยงทำกับข้าวกินด้วยกันครับเชฟบิวนะครับเชฟบิวจะดูแลเรื่องผัดไก่ครับผม ตอนนี้กำลังตำเครื่องนะครับเครื่องยังไม่ละเอียดนะครับ การตำเครื่องนะครับต้องตำให้ละเอียดนะครับ เวลา เราผัดเครื่องมันจะซึมซับเข้าเนื้อไก่ได้ดีครับเนื้อไก่จะไม่คาวจะอร่อยครับผมนี่นะครับไก่ของพวกเราครับวัตถุดิบครับผม กินกันสามสี่คนนะครับ หม้อกะละมังใหญ่ๆเลยครับอ่านี่ครับที่ใครที่เข้ามาดูครับเผื่อใครสนใจนะครับอันนี้ เอ็กซ์ วี เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม เครื่องใหญ่นะครับ คาบูฮาเล่ครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ เปิดราคาอยู่ที่แสนสามครับผม เอ็กซ์ วี เจ็ดร้อยห้าสิบยิงวงยิงเฟรมอย่างดีครับมีสปง สปริงเกอร์นะครับผมนี่ครับดูด้านหน้าครับ นี่ครับ ใครสนใจทักมาติดต่อมาได้ครับผมทางเพจทาง Facebook ส่วนตัว ทักมาได้เลยครับ เอ็กซ์ วี เจ็ดร้อยห้าสิบครับผม ราคาอยู่ที่ แสนสามใครสนใจต่อรองราคาได้ครับ ส่วนมาตรงนี้นะครับอันนี้เจียวไข่ครับ เจียวไข่ใส่อะไร
ใส่ชะอมครับ
ถ้าเป็นอีสานก็ใส่
อย่างก็
ผักขาแต่ถ้าภาษากลางก็
ชะอม
ชะอมนี่นะครับน้ำมันลงเรียบร้อยครับ นี่นะครับเจียวไข่ครับเจียวไข่รสเด็ดนะครับ นี่ น้ำมันร้อนๆต้องอย่างนี้ครับฟูเลยครับเดี๋ยวจะโชว์ฝีมือไข่เจียวลอยฟ้าให้ดูนะครับ
จานบิน ทิ้งเขาเดี๋ยว
สะบัดขึ้นบนฟ้าแล้วก็วิ่งรับนะครับ ดูครับเจียวไข่นะครับ
เอาดิโยนไปดิ
อ่า เจียวไข่นะครับเจียวไข่ลอยฟ้านะครับเอ้ยเป็นไงเป็นไงครับ ฝีมือนะครับโอ้โหน่ากินไหมครับ น้ำลายแตกเลยครับนี่แหละ
นี่นะ
เจียวไข่ก่อนนะครับอันดับแรกครับต่อไปเราก็จะ ผัดไก่ด้วยครับผม กินข้าวเที่ยงด้วยกันครับไก่ใส่ใบกะเพรานะครับใบกะเพราก็เด็ดมาครับนี่ ใบกะเพรา ไก่มีเครื่องในด้วยครับกะละมังหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวนี้ก็เครื่องครับผม ดูครับดูครับไข่เจียวเสร็จเรียบร้อยเจียวไข่เสร็จแล้วนะครับขั้นตอน
ใส่อะไรเพิ่มไหม
ต่อไปของพวกเราก็จะเป็นการผัดไก่ครับ กระทะร้อนก่อนนะครับ
พริกนี่มัน
ใส่น้ำมันเข้าไปครับ
เน่าแล้ว
ใส่เครื่องครับผม แล้วเราจะมีอะไรให้ดูครับ อะไรอยู่ ก้นตูดครกครับโอ้โหตำจนครกแตกนะครับอืมดีครับแตกหมดเลยครับ นี่แหละความอร่อยอร่อยมันอยู่ที่โคก อ่าช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดนี่ครับดูโฉมหน้าครับดูโฉมหน้าเชฟหน่อยครับ เครื่องแรงมากครับ ขั้นตอนต่อไปครับจะใส่ไก่แล้วนะครับ นี่ครับ ทำการใส่ไก่แล้วครับโอ้ย เป็นไงครับพี่น้องเป็นไงครับ ฟังจากเสียงกระทะก็รู้แล้วครับเป็นไงครับสีสันครับดูครับ มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากกินน้ำมาเด้อ ผัดกะเพราไก่กะละมัง กับทอดไข่เจียวลอยฟ้า
ไข่เจียวลอยฟ้า
ใส่ซอสหอยนางรมใส่น้ำปลาใส่ซอส ซีอิ๊ว ตามด้วย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ผงทุกอย่างมีทุกอย่างในในถุงนี้นะครับผงชูรส ครับดูหน้าตาครับ อ่ะทำการคนครับ วันนี้เมนูผัดกะเพรา ไก่ แล้วก็ไข่เจียวชะอม ตามด้วย <coughs> ใบกะเพราครับ เป็นไงครับเป็นไงครับพี่น้องสีสันครับใส่ใบกะเพราเข้าไปครับ มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยาก โอเคแล้วครับ
เรียบร้อย
ตักใส่จานแล้วครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เราจะทำการรับประทานอาหารตอนเที่ยงกันครับ ผัดไก่ใส่ใบกะเพรา กับไข่เจียว อืมดูครับดูครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กินกันสี่คนครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับรักนะจุ๊บจุ๊บ